สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะนำเสนอมินิซีรี่ย์จีน จอมนางคู่บัลลังก์ EP ที่ 1 ณ จวนองค์ทายาทวันนี้เป็นวันแต่งงานขององค์ทายาทกับคุณหนูรองซู ซึ่งนางเป็นน้องสาวของภรรยาองค์ทายาทคนก่อน ที่เสียชีวิตลงไป นางได้สั่งเสียน้องสาวของตัวเอง ให้แต่งงานกับองค์ทายาทเพื่อดูแลลูกของนางเฉิงเอ๋อเป็นระยะเวลา 5 ปี แขกในงานก็ต่างซุบซิบนินทา ว่านางเคยมั่นหมายกับอ๋องหนานฉวน นางเคยหนีตามผู้ชายไปและถูกจับได้ และยังถูกถอนหมั้นอีกด้วย พอพี่สาวคนโตเสียชีวิต นางจึงได้กลับมั่นหมายกับองค์ทายาท องค์ทายาทยังต้องมารับเดนอีก อีกทั้งยังว่าเหยียนเอ๋อว่านางเป็นคนยั่วสวาทอ๋องหนานชวนที่นั่งฟังอยู่ก็ทนไม่ได้ ใช้วรยุทธ์จัดการแขกที่ซุบซิบนินทาแล้วเดินออกไป ตัดมาที่ห้องนอนขององค์ทายาทขณะที่เหยียนเอ๋อกำลังนั่งรอเจ้าบ่าวอยู่อ๋องหนานชวนก็แอบเข้ามา เขาแค้นเหยียนเอ๋อที่หนีไปแต่งงานกับคนอื่น ทั้งๆที่เคยสัญญากับเขาไว้ว่าจะแต่งงานกับเขาแค่คนเดียวอ๋องหนานชวนตรงไปจะเข้าไปจูบเหยียนเอ๋อแต่นางก็เรียกชื่อเขาเพื่อเตือนสติอ๋องหนานชวนเลยบอกกับนางว่ายังไงซะวันข้างหน้า นางจะต้องเป็นของเขา ส่วนอวี่เหวินอิงเหลินก็มีซูหวานเต็มหัวใจ เขาไม่มีทางแตะเนื้อต้องตัวเหยียนเอ๋อแน่ และอ๋องหนานชวนก็ออกไป พอองค์ทายาทเข้ามาเหยียนเอ๋อบอกกับเขาว่าพี่สาวของเธอสั่งเสียและขอร้องไว้ก่อนตาย ให้นางดูแลเฉิงเอ๋อเป็นเวลา 5 ปี ซึ่งเหยียนเอ๋อก็ทำด้วยความเต็มใจ และยอมทำตามสัญญา หลังจากนั้นองค์ทายาทก็อ่านจดหมายของซูหวาน ซูหวานบอกกับองค์ทายาทว่าเหยียนเอ๋อคือจุดอ่อนของอ๋องหนานชวน ซูหวานอยากให้นางอยู่ข้างกายองค์ทายาทตามสัญญา 5 ปี เท่ากับว่าระหว่างนี้องค์ทายาทจะมีกำลังทหารของอ๋องหนานชวนอยู่ในมือ 5 ปีต่อมา ปีที่ 5 ที่อวี่หวินอิงเหลินขึ้นครองราชย์ลั่วกัวกงร่วมมือกับอ๋องอวี่อ๋องเฉินก่อกบฏ ในวังอยู่สถานการณ์อันตราย เหยียนเอ๋อจึงถามนางกำนัลของนางว่าได้ส่งจดหมายออกไปหรือยังชื่อหลาน นางกำนัลของเหยียนเอ๋อบอกว่าตอนนี้นางหากงกงที่เชื่อใจได้ ขี่ม้าด่วนไปส่งข่าวที่ทางใต้แล้ว หลังจากนั้นเหยียนเอ๋อซึ่งเป็นฮองเฮาองค์ปัจจุบันจึงไปพบฝ่าบาท ฝ่าบาทจึงบอกให้เหยียนเอ๋อหนีไป เหยียนเอ๋อจึงบอกกับเขาว่านางได้ส่งข่าวไปหาอ๋องหนานฉวนที่ทางใต้แล้ว แล้วจู่ๆก็ได้ยินเสียงทหารตะโกนขึ้นมาว่า มีคนบุกเข้ามาในวังแล้ว ฝ่าบาทจึงบอกให้เหยียนเอ๋อรีบหนีไป เหยียนเอ๋อกลับมาหาเฉิงเอ๋อเพื่อพาเขาหนี แต่แล้วก็มีกลุ่มคนจะเข้ามาทำร้ายนาง แล้วจู่ๆอ๋องหนานฉวนก็พากำลังเข้ามา ชูหลีแม่ทัพใหญ่ของหนานฉวนเข้าไปช่วยเหยียนเอ๋อ เหยียนเอ๋อจึงจำได้ว่าเขาเป็นคนของอ๋องหนานฉวน ชูหลี่จึงบอกว่าเขาได้รับคำสั่งของอ๋องหนานฉวนให้มาคุมกัน ซึ่งเหยียนเอ๋อก็ไม่คิดว่าเขาจะมาจริงๆ ส่วนอ๋องหนานฉวนเขาจึงจับอ๋องทั้งสองคนที่ก่อกบฏมาให้กับฝ่าบาท ซึ่งกบฏทั้งสองคนเป็นน้องชายของฝ่าบาท พวกเขารีบขอร้องให้ฝ่าบาททรงไว้ชีวิต อ๋องหนานฉวนจึงสั่งให้คนพาเขาทั้งสองคนไปประหารที่แดนประหาร อ๋องหนานฉวนจึงเข้าไปจับคอของฝ่าบาทและถามเขาว่าท่านพี่ร่างกายไม่แข็งแรงได้เขียนสละราชสมบัติให้กับองค์ชายคนที่ไม่มีแม่คนนั้นใช่ไหม เขา นั่งได้มั่นคงแล้วหรออ๋องหนานฉวนก็ยิ้มเยาะเย้ยแล้วถามฝ่าบาทว่าท่านมั่นใจแล้วหรอว่าข้าไม่ต้องการบัลลังก์นี้ฝ่าบาทจึงบอกว่าหากเจ้าต้องการบัลลังก์เจ้าก็สามารถปราบกบฏและนำสู่ภาวะปกติหลังจากที่พวกเขาเข้าเมืองฆ่าข้าและองค์ชายแล้วจะไม่ถูกทำนองคองธรรมกว่าหรออ๋องหนานฉวนจึงคิดในใจว่าตกลงเขาต้องการอะไรกันแน่อ๋องหนานฉวนชักกระบี่แล้วจี้ไปที่คอของฝ่าบาทเสด็จพี่ท่านไม่รู้หรือจริงว่าข้าต้องการอะไรฝ่าบาทก็มองหน้าอองหนานฉวนตัดมาที่เหยียนเอ๋อจือหลานก็เข้ามารายงานว่าตอนนี้ฝ่าบาทปลอดภัยคนที่เป็นกบฏก็ถูกประหารแล้วตอนนี้การปกป้องในวังได้ส่งมอบให้กับทัพหนานฉวนดูแลเพียงแต่ฮองเฮาอ๋องหนานฉวนก็เป็นเชื้อพระวงศ์อีกทั้งยังกุมอำนาจทหารสำคัญในมือตอนนี้วังหลวงถูกเขาควบคุมไว้แล้วฝ่าบาทกับองค์ชายจะมีอันตรายไหมเพคะเหยียนเอ๋อจึงพูดขึ้นมาว่าอ๋องหนานฉวนเข้ามาอยู่ในวังแล้วใช่ไหมจือหลานบอกที่ทางตื่นเต้นว่าเข้ามาอยู่แล้วแถมอยู่ในตำหนักบูรพาหลักด้วยเพคะที่นั่นเป็นสถานที่รัชทายาทอยู่นะเพคะเหยียนเอ๋อก็พูดอย่างรู้นิสัยเขาเขาก็เป็นคนเช่นนี้ชอบก็เอามาไม่ถามอะไรใครทั้งนั้นเหยียนเอ๋อจึงไปหาเขาที่วังบูรพาระหว่างนั้นก็ได้ยินเสียงทหารซุบซิบนินทาเจ้าว่าอ๋องหนานฉวนช่วยฝ่าบาทขนาดนี้ฝ่าบาทคงประทานของมีค่ามากมายและคงไม่ใช่พระชายาด้วยนะพอเหยียนเอ๋อได้ยินเข้าก็ตกใจทหารเห็นเหยียนเอ๋อเข้ามาพวกเขาก็ตกใจเช่นกันแต่เหยียนเอ๋อก็จำใจต้องไปหาเขาเพราะนางเป็นคนขอร้องให้เขามาถ้านางไม่ไปหาเขาเกิดเขาโมโหขึ้นมาคนที่มีอันตรายก็คือฝ่าบาทก็เฉิงเอ๋อพอเหยียนเอ๋อเข้าไปก็พบว่าเขากำลังนั่งเช็ดกระบี่อยู่อ๋องหนานชวนจึงพูดขึ้นมาว่าเหยียนเอ๋อถ้าเมื่อก่อนเจ้าชอบข้าสักนิดย้อนกลับไปเมื่อ5 ปีก่อนอ๋องหนานชวนได้บอกกับเหยียนเอ๋อว่าถ้าเจ้าบอกข้าว่าชอบข้าข้าจะยินดีขัดราชองค์การเหยียนเอ๋อจึงบอกกับเขาว่าข้าแต่งกับเขาข้าก็คือชายารัชทายาทรอเขาขึ้นครองราชย์ข้าก็คือฮองเฮามารดาของใต้ล่านี่ก็คือสิ่งที่ข้าปรารถนาที่ข้าอยากได้ใจแทบขาดในเมื่อท่านให้สิ่งที่ข้าต้องการไม่ได้ก็อย่าขัดขวางข้าพูดเสร็จเหยียนเอ๋อก็เดินหนีไปอ๋องหนานฉวนโมโหมากแล้วพูดขึ้นมาว่าซูเหยียนข้าจะทำให้เจ้าเสียใจที่ตัดสินใจไปในวันนี้เหยียนเอ๋อนึกถึงคำพูดของอ๋องหนานฉวนเมื่อ5 ปีที่แล้วและขอบใจเขาที่มาช่วยในวันนี้ขอบคุณท่านอ๋องที่เห็นแก่ความสัมพันธ์พี่น้องและความสัมพันธ์อาหลานข้ามาขอบคุณท่านอ๋องแทนฝ่าบาทและเชิงเอ๋อโดยเฉพาะมีท่านอ๋องคุ้มครองต้องไม่มีคนมาก่อกบฏอีกแน่อ๋องหนานฉวนก็มองหน้าเหยียนเอ๋อทำไมเหรอฮองเฮาในจดหมายเจ้าอ้อนวอนขอร้องยอมรับปากทุกอย่างไม่ใช่หรอตอนนี้เกรงใจเช่นนี้เจ้าจะไม่รักษาคำพูดหรอเหยียนเอ๋อก็นั่งลงไปคุกเข่าขอเพียงท่านอ๋องไม่ทำร้ายฝ่าบาทกับเฉิงเอ๋อข้าย่อมรักษาคำพูดทุกอย่างในจดหมายอ๋องหนานฉวนเดินเข้าไปใกล้ๆเหยียนเอ๋อเจ้าใส่ร้ายฉันมาขนาดนี้นี่คือความจริงใจของเจ้าหรอเพื่อเด็กนอกคอกนั่นอวี่เหวินอิงเหลินและฮองเฮาเจ้าทำได้ทุกอย่างจริงหรอ เหยียนเอ๋อจึงพูดขึ้นมาว่าเฉิงเอ๋อเป็นลูกชายข้าไม่ใช่เด็กนอกคอกอะไรฝ่าบาทเป็นผู้ปกครองแคว้นเป็นญาติผู้พี่แท้ๆของท่านอ๋องขอให้ท่านอ๋องพูดไว้ไม่ตีด้วยอ๋องหนานฉวนจึงพูดขึ้นมาว่าเป็นลูกชายเจ้าฮองเฮาร้ายกาจจริงๆเข้าวังไม่ถึง5 ปีกับคลอดลูกชายอายุ7 ขวบได้อ๋องหนานฉวนก็รีบไปจับมือของเหยียนเอ๋อเอาอย่างนี้ฮองเฮาช่วยกระหม่อมคลอดลูกชายอายุ7 ขวบสักคนสิพอดีกระหม่อมไม่ชอบเด็กทารกร้องไห้งอแงเช่นนี้กับเลี่ยงปัญหาได้เยอะเลยส่วนอวี่เหวินอิงเหลินข้าแปลกใจมากเขาป่วยจนเป็นแบบนี้แล้วเจ้าปฏิบัติเขายังไงหรออ๋องหนานฉวนเอามือไปจับคางของเหยียนเอ๋อถ้าเจ้าไม่บอกข้าจะไปถามเขาด้วยตัวเองหากเขาตอบไม่เหมือนเจ้าข้าจะตัดลิ้นของเขาเจ้าว่าถ้าเขาไม่มีลิ้นยังเป็นฮ่องเต้ได้ไหมเหลียนเอ๋อก็ร้องไห้ออกมานี่เป็นเรื่องส่วนตัวไม่พูดก็เป็นเรื่องปกติกระมังอ๋องหนานฉวนก็ปล่อยตัวเหยียนเอ๋อเรื่องส่วนตัวถ้าเขารู้ว่าเจ้าอยู่กับผู้ชายอื่นยังจะทำเรื่องส่วนตัวพวกนี้กับเจ้าไหมเจ้าพูดมาสิอ๋องหนานฉวนบีบแขนของเหยียนเอ๋อเหยียนเอ๋อก็ร้องไห้ออกมาและพูดขึ้นมาว่ารอหน่อยอีกได้ไหมอ๋องหนานฉวนเลยพูดขึ้นมาว่านี่เจ้าคุยเงื่อนไขกับข้าอยู่หรอเหยียนเอ๋อเลยบอกว่าสิ่งที่ข้ารับปากข้าย่อมทำตามต่อให้ท่านอยากได้ชีวิตของข้าอ๋องหนานฉวนจึงพูดขึ้นมาทันทีในเมื่อฮองเฮาขนาดตายยังไม่กลัวยังกลัวต้องปฏิบัติคนเพิ่มคนหนึ่งหรอพูดเสร็จก็เข้าไปกอดเหยียนเอ๋อและกระซิบที่ข้างหูของเหยียนเอ๋อว่าถอดเหยียนเอ๋อตัวสั่นไปหมดไม่คิดว่าเขาจะพูดคำนี้ออกมาอ๋องหนานฉวนเลยบอกว่าฮองเฮาเจ้าถอดเองข้าดูคนเดียวหากข้าช่วยถอดให้เจ้ายังไงก็เรียกพวกพี่น้องอาบเลือดสู้ศึกอยู่ข้างนอกพวกนั้นมาชมเป็นบุญตาด้วยกันมังเจ้าว่าถูกไหมยังไงซะฮองเฮาก็เป็นคนเชิญพวกเขามาให้อะไรบ้างไม่เกินไปมังเหลียนเอ๋อก็เสียใจกับคำพูดของอ๋องหนานฉวนแต่นางก็จำใจต้องทำตามเขาอ๋องหนานฉวนเห็นชุดที่เหยียนเอ๋อใส่มาเขาก็โกรธขึ้นมาเพราะนางใส่ชุดมาหลายชั้นพอถึงชั้นสุดท้ายเหยียนเอ๋อก็ร้องไห้ออกมาอวี่เหวินหยวนข้าขอร้องเขาจึงแกล้งทำอารมณ์เสียเสียอารมณ์จริงๆแล้วบอกให้เหยียนเอ๋อไปดีดพิณเหยียนเอ๋อก็นึกแปลกใจแต่ก็รีบไปตามที่เขาสั่งเพราะกลัวว่าเขาจะเปลี่ยนใจขึ้นมาและจู่ๆก็มีเสียงคนดังขึ้นมาอ๋องหนานฉวนกลัวว่าจะมีคนเห็นว่าเหลียนเอ๋อใส่ชุดน้อยชิ้นอยู่เขาจึงเข้าเอาตัวไปบังนางไว้ขณะที่ชูหลีจะเข้ามาในงานอ๋องหนานฉวนเขาก็แปลกใจที่เห็นเขากำลังกอดกับผู้หญิงอยู่อ๋องหนานฉวนจึงสั่งให้เขาออกไปพอชูหลีออกไปเหยียนเอ๋อก็รีบผลักอ๋องหนานฉวนออกแล้วบอกว่านางจะไปดีดพิณเหยียนเอ๋อดีดพิณให้อ๋องหนานฉวนฟังเขาก็มองนางด้วยความรักพอรุ่งเช้าชูหลีก็เข้ามาและถามท่านอ๋องว่าเขาจะรับอาหารเช้าไหมแต่อ๋องหนานฉวนบอกเขาว่าให้จับตาดูตำหนักหานหนิงให้ดีๆทุกวันนางทำอะไรไปไหนต้องบอกข้าทุกอย่างชูหลีก็นึกแปลกใจและบอกกับท่านอ๋องว่าท่านอ๋องใต้หล้าสาวงามตั้งมากมายแม้เทียบฮองเฮาไม่ได้แต่ว่า นางก็เป็นวังหลังของฝ่าบาทไปแล้ว แม้ว่าเราคุ้มกันฮ่องเต้มีความดีความชอบ แต่ไม่จำเป็นต้องแย่งมั้ง ท่านอ๋องหันมามองหน้าชูหลีอย่างสายตาดุดัน นางเป็นของข้าแต่แรกอยู่แล้ว แล้วเยียนเอ๋อก็เข้าเฝ้าฝ่าบาท ฝ่าบาทมีเรื่องจะตรัสกับข้าใช่ไหมเพคะ ฝ่าบาทจึงบอกกับเหยียนเอ๋อว่าอาหยวนต้องการเจ้า เหยียนเอ๋อรีบไปคุกเข่า ฝ่าบาทโปรดอภัย ทุกอย่างเป็นความผิดของเหยียนเอ๋อ ฝ่าบาทจึงจับเหยียนเอ๋อลุกขึ้น เหยียนเอ๋อเจ้าผิดอะไรหรอ ผิดที่เขียนจดหมายให้อ๋องหนานฉวนมาปราบกบฏ หรือผิดที่ปกป้องลูกที่ไม่ใช่ของตัวเองล่ะ เหยียนเอ๋อตอนนั้นเรียกเจ้าเข้าวัง ไม่ได้รับความเห็นชอบจากเจ้า ทั้งหมดเป็นความผิดของข้า เหยียนเอ๋อเลยบอกกับฝ่าบาทว่าเหยียนเอ๋อเสียแม่ไปตั้งแต่เด็ก อีกทั้งเป็นลูกอนุ ไม่ได้เป็นที่โปรดปรานในจวนมหาเสนาบดี ต้องอยู่อย่างระมัดระวังและความกลัว หากไปได้ท่านพี่คุ้มครอง เกรงว่าคงอยู่ได้ไม่ถึงวันนี้แล้ว ท่านพี่ก็เป็นเพราะกังวลเรื่องของหม่อมฉัน ถึงได้ ฝ่าบาทเลยบอกว่า หมอหลวงบอกแล้ว พี่เจ้าเพราะพื้นร่างกายไม่ดี เหยียนเอ๋อเจ้าอย่าเอาความผิดทั้งหมด ไปไว้ที่ตัวเองคนเดียว ตอนนั้นเจ้าเข้าวัง ใช่ทอดทิ้งเขาด้วยความสมัครใจหรือไม่ เหยียนเอ๋อก็มองหน้าฝ่าบาท ฝ่าบาทก็แตะที่บ่าของเหยียนเอ๋อ เอาล่ะ ใกล้ถึงเวลาแล้ว เฉิงเอ๋อจะหาเจ้าแล้ว ระหว่างที่เหยียนเอ๋อกำลังเดินออกไป ก็มีทหารเข้ามารายงานว่าฝ่าบาท บุตรสาวลั่วกัวกง เย่หลู่อวี่ วันนี้เข้าวังมาแล้วพะยะค่ะ ฝ่าบาทจึงบอกกับเหยียนเอ๋อว่า เหยียนเอ๋อหากเย่หลู่อวี่หาเรื่องเจ้า เหยียนเอ๋อจะพูดขึ้นมาทันทีว่า ฝ่าบาทโปรดวางพระทัย หม่อมฉันรับมือไหว แล้วเหยียนเอ๋อก็ไปหาเฉิงเอ๋อก็พบว่าเย่หลู่อวี่บุตรสาวสายตรงของลั่วกัวกงนั่งอยู่ หลู่อวี่คารวะท่านพี่ เหยียนเอ๋อจึงสั่งให้จือหลานพาเฉิงเอ๋อออกไป น้องหญิง วันนี้คิดยังไง ถึงมาตำหนักหานหนิงของข้าล่ะ ตำหนักข้าเรียบง่าย สบายสู้จวนที่ลู่กัวกงสร้างให้เจ้าเป็นพิเศษไม่ได้ หลู่อวี่เลยบอกว่า ท่านพี่ยังปากคอล้อร้ายเหมือนเดิมเลยจริงๆ แต่ว่าท่านพี่บัดนี้นอกจากตำแหน่งฮองเฮาแล้ว ท่านยังเหลืออะไรอีกล่ะ เหยียนเอ๋อจึงพูดขึ้นมาว่าเจ้าพูดถูก แต่ก็พอแล้ว แต่หลู่อวี่ก็แปลกใจ วันนี้ท่านพี่ไม่ไล่ข้าไปเหรือเนี่ย พร้อมกับไปจับมือของเหยียนเอ๋อ ความใจกว้างเช่นนี้ทำน้องยำเกรงจริงๆ เหยียนเอ๋อก็สะบัดมือออก ทำไมเจ้าทำเรื่องอะไรที่ผิดต่อข้าอย่างนั้นหรอ ถ้าไม่มีแล้วก็อย่าเอาแต่พูดสองแง่สองง่ามเช่นนี้ มันทำให้ดูต่ำ ขณะที่หลู่อวี่กำลังง้างมือตบเหยียนเอ๋อ อ๋องหนานฉวนก็เดินเข้ามา ดมอะไร หอบบุตรสาวที่รักของลูกโกกงมาถึงในวังหลวงได้ล่ะ หลู่อวี่มองหน้าอ๋องหนานฉวนและคิดถึงคำพูดของพ่อนาง อ๋องหนานฉวนเรืองอำนาจกุมอำนาจทหารแดนใต้ หากดึงเขามาเป็นพวกได้ วันหลังจะสำเร็จการใหญ่ได้ และท่าทางของหลู่อวี่ก็อ่อนลง อวี่เอ๋อคารวะท่านอ๋อง อ๋องหนานฉวนและพูดขึ้นมาว่า ถ้าข้าจำไม่ผิดแล้วก็ ลู่โกกงตอนนี้เหมือนกับทหารกบฏกองกระเบื้องเคลือบสีชาด ตาเป็นมันจากนอกวังสินะ หลู่อวี่เลยบอกว่าท่านพ่อส่งข้ามาก็เพื่อตามหาฮ่องเต้ผู้ปราดเปรื่องที่สามารถรับประกันความรุ่งเรืองชั่วนิรันดร์ของจวนลู่กัวกง บัดนี้สถานการณ์สั่นคลอนของเจ้าเมืองแต่ละที่เคลื่อนไหวแปลกๆ หมายแย่งชิงอำนาจกันทั้งนั้น ทัพหนานฉวนกล้าหาญเชี่ยวชาญทางการรบ ท่านอ๋องใช้ทหารดังเทพ ส่วนอวี่เหวินอิงเหลินเป็นไม้ใกล้ฝั่ง สูญเสียอำนาจ ผู้ปกครองใต้ล่าคนใหม่เป็นใครไม่ได้นอกจากท่านอ๋อง แต่หากอาศัยเพียงทัพหนานฉวนเกรงว่ายากจะต้านทานการรวมตัวกันบุกจากอ๋องเจ้าเมือง อ๋องหนานฉวนจึงถามอย่างเชิง ถ้างั้นพวกเจ้ารอทัพหนานฉวนของข้าเปิดศึกกับอ๋องเจ้าเมือง จนบอบช้ำทั้งสองฝ่ายและค่อยมาตักตวง ไม่ดีกว่าหรอ หลู่อวี่เลยบอกว่าชิงใต้ล่านั้นได้ไม่เท่าไหร่ แต่สามารถนั่นบัลลังก์ได้อย่างมั่นคง ถึงนับได้ว่ามีความสามารถจริงๆ อ๋องหนานชวนเลยบอกว่า ถ้างั้นหมายความว่าลู่กัวกง ยินดีช่วยข้านั่งบัลลังก์มังกรให้มั่นคง แต่แค่ขอให้รับประกันความมั่นคงรุ่งเรืองของพวกเขาอ๋องหนานชวนเลยหันไปพูดกับเหยียนเอ๋อใต้ล่ายังมีใครมอบเรื่องดีแบบนี้ให้เปล่าๆด้วยหรอ หลู่อวี่จึงพูดขึ้นมาว่าไม่มีอยู่แล้วข้าจะเป็นฮองเฮา เหยียนเอ๋อเลยพูดขึ้นมา ในเมื่อแม่นางเย่กับท่านอ๋องจะปรึกษาเรื่องสำคัญข้าก็ขอตัวก่อน แต่อ๋องหนานฉวนก็จับมือของเหยียนเอ๋อไว้ ฮองเฮาได้ยินไหม ที่แท้ผู้หญิงใต้ล่าก็เหมือนกันหมด ใครๆก็อยากเป็นฮองเฮา หลู่อวี่ก็เข้ามาห้าม ท่านอ๋องจะทำให้ท่านพี่ตกใจสิ เหยียนเอ๋อเลยบอกว่าท่านอ๋อง ช่วงนี้งานหลวงยุ่งเหยิงข้าจะไปยกขนมกุยฮวามาให้ท่านอ๋อง อ๋องหนานชวนเลยบอกว่าถ้างั้นรบกวนฮองเฮาแล้วพอเหยียนเอ๋อยกขนมเข้ามาอ๋องหนานฉวนก็ดึงหลู่อวี่มานั่งตัก เจ้าอยากเป็นฮองเฮาไม่ใช่หรอทำไมเสียใจแล้วหรอ แต่เหยียนเอ๋อก็ไม่สนใจ ยกขนมมาให้พร้อมกับคำอวยพรอ๋องหนานฉวนจึงบอกให้นางคุกเข่าเข้ามาซูเหยียน เจ้าไม่ใช่มารดาแห่งแผ่นดินที่ดูแลคนในใต้ล่า หญิงสูงศักดิ์ที่อยู่บนที่สูงอีกแล้วนะ เหยียนเอ๋อก็จำใจคุกเข่าและคานเข่าส่งขนมให้กับเขา